เบา ง่าย แรง แค่นี้ สวัสดีครับ ผมซีดจาก Superbikemag Thailand แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Ducati Streetfighter V4S เวอร์ชัน2025 ตัวใหม่ นะคือวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือสนาม Almeria Circuit ประเทศสเปน เป็นสนามเดียวกันกับที่ผมมา test ครั้งที่แล้วที่เป็นตัว gen เก่าเป็น V4S ตัวสีดำนะความเดิมตอนที่แล้วประมาณนั้น แต่ความใหม่ตอนใหม่ตอนนี้ ก็คือตัวนี้จะเป็น V4S 2025 ทีเนี้ยสิ่งที่ต่างแพ็กเกจรวมๆเนี่ยเดี๋ยวพวกเรื่อง detail พวกเรื่องสเปคอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวลองไปอ่านในบทความที่ผมเขียนไว้ให้ ก็ข้อมูลพวกนั้นก็อยู่ตรงนั้นนะว่าอะไรมีแตกต่างอะไรบ้าง แต่ถ้าจะให้พูดถึงรถคันนี้ ว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างจากการขับขี่ดีกว่านะครับวันนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการขับขี่เป็นหลักว่า feeling มันเป็นยังไง Streetfighter V4S Gen นี้นะครับ คร่อมครั้งแรก ที่รู้ได้เลยนะครับก็คือว่าแฮนด์เบาะพักเท้าทุกอย่างกระชับมากขึ้นแฮนด์เข้าใกล้หาตัวมากขึ้นผมแขนสั้นนะเป็นทรงแบบทีเล็กไอตัว gen เก่าเนี่ยมันจะเอื้อมๆนิดนึงแต่อันนี้จะขยับเข้ามานะครับทำให้ขี่สบายมากขึ้น แต่แฮนด์มันจะกว้างขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งผมถามว่ามันเป็นปัญหากับผมไหมเป็น ผมเจ็บข้อมือนะครับเพราะว่ามันกว้าง แต่จริงๆแล้วถ้ามีเงินซื้อรถขนาดนี้เปลี่ยนแฮนด์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คือ แฮนด์มันขยับเข้ามาหาตัวเดิมๆนะตัวเบาะแคบลงนะแล้วก็มีความหนานุ่ม นั่งสบายนะครับตัวพักเท้าก็ขยับเข้ามาบีบเข้ามาให้มันเล็กลงประมาณ 10 มิลเท่าที่เขาบอก นะครับคือ ถ้านั่งโดยรวมก็คือนั่งสบายขึ้นกระชับมากขึ้น เวลาหมอบเนี่ย ที่รู้สึกต่างเลยคือตัว gen ที่แล้วเนี่ย เวลาหมอบแล้วเปิดคันเร่งสุดความเร็ว 200 บวกขึ้นไปเนี่ยลมมันจะตีแล้วตัวมันจะปลิวมาก แต่ว่าด้วยแพ็กเกจตัว Aerodynamic ตัวใหม่ที่เขาออกแบบมาคืออันนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้มันเป็นรถ naked ที่หลบลมมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คือถามว่าทดสอบแล้วมันก็จริงไหมเออมันก็จริงแหละ คือวิ่งด้วยความเร็ว 220 203 204 205 เนี่ย ถ้าหมอบนะ คือลมมันผ่านตัวไปมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ขนาดที่ว่าแบบลมมันดึงหรือว่าดันตัวเราที่เราต้องออกแรงสู้กับลมขนาดนั้น ถามว่าสู้กับลมอยู่ไหมมันก็สู้กับลมอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างขนาดที่แบบว่า ตัวเราจะปลิวเหมือน gen เก่า gen เก่าเนี่ยคือตัวผมปลิวเลย แต่อันนี้คือไม่ปลิวละ ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจ aerodynamic ที่ดีมากๆ อีกหนึ่งจุดที่เราจะสังเกตได้นะครับ ก็คือตัวท้าย หลายๆ รุ่นในตลาด ถ้าเป็นตัวพันเป็น hyper naked เป็นตัวพัน คือตัวท้ายเนี่ยเขาจะมีเบาะ 2 ตอนนะครับ แต่Ducati คิดต่างคือ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณซื้อรถคันนี้ เพื่อจะเอาไปขี่คนเดียวแน่นอน เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมีเบาะคนซ้อนแล้วก็มีพักเท้ามาให้ ถ้าอยากได้ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้เป็น key หลักสำหรับน่าจะเป็นรถขวัญใจแม่บ้านก็ว่าได้นะครับ คือสามีซื้อรถมาไม่ต้องห่วงว่าจะเอาพาใครซ้อน เพราะมันไม่มีที่ซ้อน ประมาณนั้น คือ อันนี้พูดถึงเรื่องแพ็กเกจภาพโดยรวมระหว่างการนั่ง ทีนี้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยี สิ่งที่รถคันนี้มีให้มันคือ โช้คไฟฟ้า ระบบ ECU traction control wheelie control แล้วก็Cornering ABS คือจริงๆ มันก็มีหลายอย่างมากกว่านี้แต่ผมจำได้ประมาณนี้เนาะและทุกอย่างจะสามารถปรับได้ด้วยตัวปุ่ม control ที่ handlebar นะครับ ปรับ detail ได้ทั้งหมดยกเว้น Engine Mode Engine Mode ต้องจอดถึงจะปรับได้ แต่ที่เหลือเนี่ยสามารถปรับแบบ on the fly ได้เลยคือ Engine Brake เราจะปรับเพิ่มลดอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มที่ control ได้เลยทันทีนะครับซึ่งเป็นข้อดีมาก ๆ แต่ที่ผมถามทีมงานเขาเนี่ยเขาบอกว่าความแตกต่างระหว่าง V4 S กับ V4 ธรรมดา จะต่างกันที่ ล้อนะครับล้ออันนี้จะเบากว่า แล้วก็โช้คไฟฟ้า นะหลักๆก็จะมีล้อโช้คไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าถ้า มีเงินระดับนี้แล้วซื้อโช้คไฟฟ้ามันดีกว่าไหมใช่มันดีกว่า เพราะว่าคุณไม่ต้องไปปรับเซตอะไรกับมันมากมาย แค่เปลี่ยนโหมด Race Mode Track Mode Lane อะไรก็แล้วแต่แล้วที่เหลือมันคำนวณให้เอง แต่ถ้าเป็น V4 ธรรมดา ก็ใช้ประแจแค่ไม่กี่ตัวนะครับ คือถ้าขี่ถนนก็ปรับเซตเป็นโช้คถนน ขี่สนามก็ไปปรับให้มัน stiff ขึ้น ปรับ compression rebound อะไรอย่างนี้ปกติ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเทคโนโลยีที่ให้มากับคันนี้คือสิ่งที่มันว้าวที่สุดสำหรับผมนะ คือระบบเบรกแล้วก็ระบบเรียกว่ามายากลอะไรก็ไม่รู้ของ Ducati คือวันนี้ที่ขี่ไปทั้งหมด6 session session ละ 15 นาที ปกติแล้วถ้าเราขี่ตัวพันเนี่ย 15 นาทีแม่งจะตายแล้ว เพราะแม่งเหนื่อยมาก แต่รถคันนี้ผมถามเขาว่าขอเวลาเพิ่มได้ไหมขอ session เพิ่มได้ไหมเพราะ ไม่ได้เหนื่อยเลยเหมือนขี่รถ 400อ่ะเหมือนขี่คือโอเครถมันแรงแหละ แต่ว่าแบบถ้าขี่ทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดมันทำงานเพื่อให้เราขี่ง่ายมากขึ้น ถ้าพูดตรงๆก็คืออย่างผมไม่ได้เป็นนักขี่ที่เซียนอะไรขนาดนั้นก็มีหลุดโค้งมีอะไรบ้าง แต่พอหลุดโค้งเสร็จปุ๊บแตะเบรกนิดหน่อย มันก็ ปรับ Engine Mode ทำงานtraction control ทำงานตัดความเร็ว แตะเบรกเสร็จปุ๊บโยกรถกลับเข้ามาในลาย ง่ายมาก แบบงงมากมันคือถ้าพูดได้ง่ายอะว่าไอ้รถคันนี้มันเทคโนโลยีของรถราคาล้านกว่าบาทเนี่ยมันไม่รู้นะราคาเปิดตัวเท่าไหร่แต่ คาดเดาว่าน่าจะประมาณล้านกว่าบาท คือเทคโนโลยีที่มันมีให้กับคันนี้ทำให้เราสามารถ ผิดพลาด ทำให้เราสามารถเรียนรู้ถ้าเราพูดถึงรถสปอร์ตนะรถสปอร์ตรถแข่งอะไรพวกนี้ เราต้องทุ่มเทกายใจสติ ปัญญาทุกอย่างความรู้สึกเราต้องอยู่กับณ ตอนนั้นณ moment นั้นว่าเราจะต้องเร่งเราจะต้องเบรกเราจะต้อง ย้ายตัวตรงไหนต้องโยกอะไรตรงไหนต้องเบรกจุดเบรกอยู่ตรงไหน คือมันเยอะไปหมดแต่พอเป็นคันนี้เทคโนโลยีไม่รู้ว่าเขาใส่มายากลอะไรเข้าไปนะ แทบไม่ต้องคิดมากเลยแค่เร่งกับเบรกแค่นั้นถ้าให้สรุปง่ายๆแบบง่ายๆเลยนะคือมันเป็นรถ naked เป็น hyper naked ที่ ขี่ง่ายมากๆถ้าเทียบกับ gen เก่านะ gen เก่าที่ผมเคยรีวิวไว้ว่าถ้าคุณมีเงินพอจะซื้อและอยากได้รถ track กับรถสนามอยู่ในคันคันเดียวที่สามารถใช้งานได้จริง อันเนี้ยผมว่ามันเป็นอีกเลเวลหนึ่งละมันคือ Panigale V4 สิ่งที่แตกต่างก็แค่ rake ข้างหน้าระยะมุมโช้คข้างหน้าที่เหลือมันคือ V4 หมดเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือ swing arm นะครับ swing arm เนี้ยคือทุกอย่างที่เขาออกแบบมามันทำให้รถคันนี้มันกลายเป็นรถที่ขี่ง่ายนิยามสำหรับรถสปอร์ตรถแข่งรถสปอร์ตรถแข่งสำหรับผมนิยามของมันในภาษาอังกฤษมันเรียกว่า demanding demanding หมายถึงว่ามันต้องใช้ skill มันต้องทุ่มเทมันต้องฝึกซ้อมมัน demand อ่ะมันเรียกร้องให้ เราทำอะไรสักอย่างกับมัน เพื่อที่จะได้รีดประสิทธิภาพของมันออกมาได้แต่อันเนี้ยคันเนี้ย StreetfighterV4 เนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นรถที่ forgiving forgiving คือ มันตอบสนองเรามันคือมันอ่อนโยนกับเรามากขึ้นคือ เราสามารถทำขี่ถูกขี่ผิดขี่ดีขี่ไม่ดีแล้วมันก็คำนวณให้เองคือมันเป็นรถที่ ขี่ง่ายแบบคือผมเป็นคนไม่อวยรถนะแต่ว่าแบบ อันนี้คือแบบคราวที่แล้วมันก็โอเคก็รถแข่งแหละแต่ว่ามันก็คือ V4 แหละแล้วก็ถอด fairing แหละแต่อันนี้คือมันแบบ คือมันเป็นอะไรที่มันต่างมากๆกับรถตัวพันอื่นๆที่ผมเคยขี่มา ขี่ง่าย น้ำหนักเบา แล้วก็แรง3คำสั้นๆง่ายๆง่ายเบาแรงอาจจะแอบแพงนิดนึงก็ ประมาณนั้น <laughs> คือ ถ้างบประมาณไม่ได้เป็นส่วนสำคัญแล้วอยากได้รถที่แบบเทคโนโลยีแม่งแบบ ล้ำพอที่จะทำให้คุณสามารถเติบโตไปกับรถหรือว่าเข้าใจตัวรถเข้าใจตัวคุณเองมากขึ้นว่าเฮ้ยกูขี่พลาดตรงนี้นี่หว่าเฮ้ยกูเบรกตรงนี้แล้วกลับเข้ามาได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเนี่ย นี่คือ แพ็กเกจทั้งหมด ที่คุณสามารถใช้งานได้จริงแบบ 100% ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อยันวันสุดท้ายที่ขายก็ว่าได้ ขายเพื่อไปตัวต่อไปอะไรเงี้ยคือถามว่ามันคุ้มไหมคือมันเป็นรถที่แบบโคตรคุ้มแล้วมันคือเป็นรถที่คำนวณมาในทุกแง่องศาหมดทุกอย่าง ก็ผมขอฝากไว้แค่นี้ดีกว่า Ducati Streetfighter V4S เวอร์ชัน2025 เบา ง่าย แรงแค่นี้สวัสดีครับ